สวัสดีสงกรานต์ Day ค่ะ เอ่อ I dag det er Songkran Day, det er Thailand øh, tradition. Øh, vi er spiller med vand. Ja. วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีชีวิตไขที่ยืนยาว แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ใหม่ๆอหยังเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เกิดขึ้นในชีวิตดีๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้เราสิมาสรงสรงน้ำพระกันค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เด็กหญิงเอลฟ่า Hi cat กำลังพึ่นแวนให้เฮาเนาะนี่เห็นไหมเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาสรงน้ำพระกันค่ะ
Kan de her ikke også komme ned i?
เออ nej, det er kun blomster, skat. Ja, tak. นี่ค่ะ เดี๋ยวไปสรงน้ำกันเนาะ อาเอลฟ่าจะสรงน้ำพระนะคะ สาธุค่ะ
Skal jeg gøre det nu?
Ja.
Hvad for en skal jeg starte med?
Start med Buddha, stor Buddha, skat. วันนี้วันสงกรานต์นะคะ ส่งสองมือลูกสอง มือ
Jeg ved ikke godt, jeg skal.
สองมือ สาธุแล้วก็อธิษฐานจิตด้วย อธิษฐานจิตก่อน
Nu?
อืมกันก่อน นั่นแหละ เออ สง กอสแกตเออ
Jeg rykker lige lidt her.
แล้วก็มาหลวงปู่
Nå ja.
อย่าอธิษฐานจิต สาธุ สาธุ